เอาละครับ สวัสดีครับอ่าทุกท่านยังอยู่กับเฮียโชคกับเว็บ Chadalotto นะครับผม หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยทำการฝากเงินเข้าระบบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปแน่นอนครับ นั่นก็คือการซื้อหวยนั่นเองนะครับผมอ่าวิธีการซื้อหวยผ่านเว็บ Chadalotto จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวนี้ผมจะแนะนำทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อไปพร้อมกันเลยนะครับผม ก็หวยที่ผมจะซื้อวันนี้จะเป็นหวยฮานอยนะครับ อ่ะ หวยฮานอย เราก็ทำการกดที่ปุ่มเมนูนะครับ แถบเมนูด้านข้างๆ ด้านขวานะครับ ป๊าบ เสร็จให้กดปุ่มแทงหวยด้านตรงปุ่มที่สองตรงนี้เลยครับผม อ่า ที่เป็นรูปติ๊กถูกตรงนี้เนาะ กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกเลยครับ อ่า จะซื้อหวยอะไรดีนะครับ หวยที่นี่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เกริ่นไปตอนที่สมัครสมาชิกว่าเปิดให้ซื้อเยอะมากมากที่สุดมากที่สุดจริงๆนะครับผม เนี่ยครับหวยมาเลก็มีครบหมดเลยนะครับ อ่า หวยหุ้น ฮานอยเที่ยงก็มีนะครับผม ใครจะไปรู้ฮะ ฮานอยเที่ยงยังมี อ่า แต่ของผมจะเล่นฮานอยปกตินะครับ ก็คือตัวนี้ ฮานอยออกตอนปิดตอนรับตอนหกโมงนะครับผม อ่า ก็คลิกเข้าไป จะซื้อหวยอะไรคลิกเข้าไป แล้วก็ Chadalotto ก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับผม อ่า แล้วก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ แพลตินัมก็จะมีแบบ อ่า อ่า ไม่มีส่วนลดนะครับ แต่อัตราจ่ายก็จะเต็มจำนวนเลยนะครับ สามตัวบนบาทละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจ Gold นะครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะจ่ายเนี่ยบาทละ หกร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็แพ็กเกจ Silver ครับ จะมีให้เลือก สาม แพ็กเกจ Silver ก็จะลด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ แต่ว่าอัตราจ่ายเนี่ยก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ เนาะ แต่ว่าก็จะเราก็จะได้ส่วนลดเนี่ยเยอะ เยอะเลย อ่ะ วันนี้ผมอยากเล่นแบบมีส่วนลดจังเลย อ่ะ ผมจะเล่นเลือกแบบ Silver นะครับผม อ่ะ กดเลือกแพ็กเกจไป เสร็จปั๊บ ก็ให้เราเนี่ยครับทำการกรอกเลขได้เลยนะครับ ทางระบบเนี่ย อ่า ทางระบบจะทำการจับ จะจับให้เลย เราไม่ต้องไปกดเลือกว่าสาม เอาเลือกสามตัว กดสามตัวบน หรือว่าจะกลับหรืออะไรนะครับผม อันนี้ให้เราใส่เลขไปเลยนะครับ ว่าจะซื้อเลขสองตัวสามตัวเลขอะไร อ่ะ ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับผม ระบบจะทำการคำนวณให้ว่าเลขที่เราใส่เนี่ยเป็นเลขสองตัว อ่ะ ก็จะมีตรงนี้แหละครับ ก็จะให้เราเลือกว่าจะแทงเป็นอะไร สองตัวคู่โต๊ดบน อ่ะ สองเก้าเก้าสอง หรือว่าสองตัวบน หรือว่าจะแทงสองตัวล่าง หรือจะแทงเร็วสองตัวบนล่างกลับไปเลยนะ สองเก้าเก้าสอง ทั้งบนล่างเลย อ่ะ ในกรณีนี้ผมจะแทงทั้งบนทั้งล่างเลย ก็กดตรงแทงเร็วนะครับ สองตัวกลับ เราก็กรอกจำนวนเงินนะครับ ที่เราจะซื้อเข้าไปในปุ่มแทงเร็วเลยนะครับผม อ่ะ จะซื้อเลขละหนึ่งบาท อ่ะ กดเพิ่มเลขไป ป้าบ แล้วก็ให้ลงมาดูข้างล่างเลยครับอ่านี่แหละครับผมพอเรากดไปปุ๊บระบบก็จะทำการเพิ่มมาให้อัตโนมัติเลยนะครับกดที่ปุ่มอ่าจะเล่นแบบบนล่างกลับเมื่อกี้แล้วก็ใส่เงินกรอกเงินไปในช่องนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่เนาะสมมุติจะซื้อสามตัวอ่าอ่าเนี่ยครับซื้อสามตัวระบบก็จะขึ้นมาให้กรอกจำนวนเงินที่ต้องการซื้อสามตัวนะครับเราจะซื้อแบบไหนล่ะสามตัวบนหรือสามตัวโต๊ดหรือจะซื้อแบบกลับทุกประตูเลยนะฮะก็คือก็คือเขาจะกลับเลขมาให้ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลสามตัวบนนะครับผมแล้วแต่อ่ะในกรณีนี้ผมจะซื้อเป็นสามตัวตรงก่อนสามตัวบนตรงก่อนแล้วก็สามตัวโต๊ดด้วยนะครับก็ใส่ไปจะซื้อกี่บาทนะครับก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปในนี้เลยแล้วก็กดเพิ่มเลขครับป๊าบอ่าระบบก็จะทำการเพิ่มเลขมาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ไงสามตัวบนสอง สองห้าแปดอ่าหนึ่งบาทแล้วก็โต๊ดอีกหนึ่งบาทนะครับผมแล้วก็ราคาที่เขาจะอัตราจ่ายที่เราจะได้เนี่ยก็คือด้านล่างตรงนี้เลยนะเอ้ยด้านหลังนะครับผมโอเคแล้วก็นี่ครับจำนวนเงินที่จำนวนเงินจริงก่อนนะครับแต่พอหักส่วนลดปุ๊บมันก็จะเหลือเท่านี้ สี่จุดหกแปด นะครับผมอ่าพอเราซื้อหวยซื้ออะไรกรอกเลขเป็นที่เรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับใส่ราคาครบถ้วนแล้วก็กดทำการซื้อโพยได้เลยครับผมป้าก็ให้อ่าถือเป็นการทำรายการเสร็จสิ้นนะครับไม่ต้องไปโอนไม่ต้องไปทำการยืนยันซ้ำสองใดๆนะครับผมอ่าทำการซื้อหวยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประเภทหวยหวยเวียดนามฮานอยนะครับเป็นแพ็กเกจ Silver นะครับผมอ่านี่สถานะก็เป็นรอออกผลนะครับอ่าเราก็ดูได้เลยปึ๊บเราแทงอะไรไปบ้างเป็นประเภทอะไรอัตราจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่นะครับผมอ่ารอออกผลนะครับก็เราสามารถตรวจสอบโพยของเราได้นะครับผมที่ปุ่มรายการโพยนะครับตรงนี้กดที่เมนแท็บเมนูบาร์นะครับผมตรงนี้ป้าบแล้วก็ปุ่มรายการโพยนะครับปึ๊บเขาก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับผมแล้วเกิดมีโพยไหนที่เราแทงถูกนะครับมันก็จะมาขึ้นที่หน้าโพยชนะให้นะครับผมหรือถ้าเราอยากจะตรวจรางวัลเองนะครับผมก็สามารถตรวจรางวัลได้ที่ปุ่มเมนูแล้วก็ผลรางวัลปุ่มผลรางวัลตรงนี้เลยครับอ่ะคลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนดูได้เลยครับผมเราจะตรวจผลอะไรอ่าปึ๊บอ่าครับผลฮานอยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็รอผลออกก็เลขตัวเลขก็จะโชว์นะครับผมโอเคเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการซื้อหวยผ่านทางเว็บ Chadalotto นะครับอ่า สำหรับขั้นตอนต่อไปก็แน่นอนครับ มันคือขั้นตอนการถูกหวย แล้วก็ถอนเงินนะครับ ถอนเงินที่ถูกรางวัลออกมาใช้จ่ายนะครับผม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเราจะมาทำการถอนกันในคลิปหน้านะครับ ต้องรอให้ถูกหวยก่อนเนาะ แน่นอนว่าคุณจะต้องถูกแน่นอนนะครับ สาธุสาธุบุญเลย โอเค ก็สำหรับใครที่จะทำการซื้อหวยนะครับ ที่เว็บ Chadalotto นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงทุกเลขทุกโพยทุกรอบทุกงวดนะครับผม เอาละครับสำหรับการวิธีสอนเล่นซื้อหวยผ่านทางเว็บ Chadalotto เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมเฮียโชคต้องขอลาไปก่อนซะครับผม สวัสดีครับ